โดนกันแล้วหลายราย เสียหายหลายแสน ถ้าเจอ sms ลักษณะนี้ หรือแบบนี้ อย่าคลิกเด็ดขาดครับ ชีวิตประจำวันพวกเราทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอยู่กับเรื่องของการทำธุรกรรมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน หรือว่าการซื้อของออนไลน์ แต่วันดีคืนดีก็ได้รับข้อความจากใครก็ไม่รู้ ส่งมาบอกว่าบัญชีของคุณถูกระงับ หรือว่าบัญชีของคุณถูกแฮ็กให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันที หรือว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ให้คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ วิธีการที่หลอกให้คนเชื่อแล้วคลิกลิงก์เรียกว่า ฟิชชิ่งสแกม ครับ พูดง่ายๆก็เหมือนการตกปลานั่นแหละครับ ตัวมิจฉาชีพเนี่ยเขาเป็นคนตกปลา ส่วนเราเนี่ยเป็นปลา ถ้าเผลอไปหลงเชื่อเมื่อไหร่ฮุบเหยื่อของเขา ก็เสี่ยงที่จะถูกดูดเอาข้อมูลส่วนตัวไป หรือบางทีหนักเข้าเนี่ยอาจจะถูกดูดเงินออกไปจนหมดบัญชีได้ และนี่คือวิธีป้องกันครับ อันดับแรกเนี่ยท่านดูก่อนว่าเบอร์ที่ส่งข้อความมาเนี่ยเป็นเบอร์ใคร มันเป็นเบอร์แปลกๆหรือเปล่า หรือถ้าเป็นอีเมลก็ต้องตรวจเช็คให้ดี เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมักจะใช้ชื่อที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับหน่วยงานราชการ ธนาคารหรือว่าองค์กรต่างๆ จากนั้นให้สังเกตลักษณะของข้อความ มิจฉาชีพมักจะส่งข้อความมาให้เราตกใจหวาดกลัว หรือว่าหลงเชื่อ อย่างเช่น บัญชีของท่านกำลังจะถูกแฮ็กให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่าน หรือว่ายินดีด้วยคุณได้รับรางวัลสิทธิพิเศษโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งข้อความต่างๆเหล่านี้ไม่มีลักษณะตายตัวนะครับ มิจฉาชีพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งวิธีป้องกันก็คือ ควรที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆนะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านนั้นจะช่วยทำให้มิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลได้ยากขึ้น แต่การเปลี่ยนรหัสผ่านควรที่จะตั้งรหัสที่คาดเดาได้ยากด้วยนะครับ ถ้าตั้งประเภท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วันเดือนปีเกิด หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ก็เสี่ยงครับ แต่กรณีที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปแล้วนะครับ อันดับแรก ท่านต้องรีบเปลี่ยนรหัสผ่านทั้งหมดทุกบัญชีของท่านที่ท่านมีทันทีนะครับ จากนั้นรีบแจ้งไปที่ธนาคารของท่าน ให้เขาอายัดบัญชี และแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนนี้เขามีสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โทรเข้าไปได้เลยนะครับ รู้ทันก่อนป้องกันได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพครับ